สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ขี่รถเที่ยวกับน้องเขี้ยวเงินคลิก หนึ่งร้อยห้าสิบ ไอ นะครับ ครับกับทริปไปไปกันดีกว่ากว่ากว่านะครับผม ส่วนคลิปนี้นะครับจะเป็นภาพบรรยากาศระหว่างทางไป อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ และก็เสียงจากคลิปนะครับ พอดีจะเป็นเสียงจริงจากคลิปนะครับ ส่วนเพลงนะครับที่ดังนะครับจะเป็นเพลงจากลำโพงจริงที่อยู่ในมือคนซ้อนนะครับ ส่วนเสียงรบกวนดังๆก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ครับส่วนทริปนี้นะครับผมจะเริ่มจากสระบุรีนะครับ และนี่ก็คือโฉมหน้านะครับของน้องเขี้ยวเงินคลิก หนึ่งร้อยห้าสิบ ไอ เป็นไงหล่อไหมล่ะครับ จากต้นทางสระบุรีนะครับ เราจะเดินทาง ห้าร้อยเก้าสิบสอง กิโลเมตร ผ่านประมาณ เจ็ด จังหวัดแวะประมาณ สาม ที่ถึงปลายทางเชียงใหม่นะครับ ใช้ระยะเวลาเดินทางประมาณ สิบ ชั่วโมงกว่าได้นะครับ ครับเราจะออกเดินทางจากสระบุรีกันนะครับ ตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้านะครับ แล้วก็ผมจะแวะพักทุกประมาณร้อยกว่าโลพักทีนึงนะครับ ที่แรกของผมก็จะเป็นนครสวรรค์นะครับ พักกินข้าวแล้วก็พักรถ อันนี้จะนานหน่อยนะครับ แล้วก็แวะพักที่สองจะเป็นที่จังหวัดตากนะครับ อันนี้แวะพักเติมน้ำมันพักรถนะครับ แต่ไม่มีรูปถ่าย แล้วก็แวะพักที่สามจะเป็นลำปางนะครับ อันนี้จะแวะพักข้างทาง แต่ว่าที่ลำปางลำพูนเนี่ยจะไม่มีที่แวะเติมน้ำมันเลย ผมจะมีแกลลอนเล็กๆอะครับประมาณหกลิตรพกติดไปด้วยแวะพักเติมน้ำมันระหว่างทาง แล้วก็สุดท้ายผมได้มาถึงที่ตลาดไนท์พลาซ่าเชียงใหม่นะครับ เป็นเวลาประมาณห้าโมงครึ่งหรือห้าโมงกว่าๆได้นะครับ เพื่อมาแวะพักที่เชียงใหม่หนึ่งคืน แล้วก็แวะรับผู้ร่วมทางก็คือแฟนผมนั่นเองนะคะ และแล้วตอนเช้าก็มาถึงนะครับ ก่อนที่เราจะไปปายนะครับ เราจะแวะเที่ยวที่เชียงใหม่อำเภอแม่แตงกันก่อนหนึ่งวัน และก็พักหนึ่งคืนนะครับ ระหว่างทางเราก็แวะกินข้าวนะครับ ทางผ่านเป็นข้าวหมูกรอบนะครับ แล้วก็สถานที่ที่เราจะไปเที่ยวหนึ่งที่นะครับ ก่อนไปที่พักกันก็คือ
ตรงนี้คือที่แรกที่เราจะแวะนะครับ นี่คือที่ แดนเทวดา ที่แดนเทวดาก็จะมีค่าเข้าชมคนละ แปดสิบบาทต่อท่าน โอ้ มีเจ๊เลี้ยงครับ ดีดี เราไม่ต้องจ่าย หวานหมูแหละ อ๋อ สวยงาม มีของกินขายข้างหน้าด้วย อันนี้ คนละใบไปเสียบทางเข้า อ่าทางเข้าอยู่นี่ โอ้ยไม่ดูตามมัตตะเรือเลย เก็บตรงนี้ แล้วก็เดินเข้าไปเลยนะจ๊ะ แล้วเขาก็บอกว่าให้ไปตามป้ายสีเขียว อ๋อ เนี่ยๆลูกศรสีเขียวนะจ๊ะ มันจะวนออกมาทางเดิม
จุดเช็คอินของเขานะครับจะมีทั้งหมดด้วยกัน ห้า ที่นะครับ แนะนำให้ไปตามป้ายสีเขียวนะครับ จะได้ไม่หลงไม่งงนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราอยากจะแวะที่ไหนค่อยไปแวะทีหลังก็ได้นะครับ
นี่คือสถานที่แรกของเรา มันก็คือแดนเทวดาแดนแดนเนี่ยดูตรงนี้ มันจะเป็นอ่าเหมือนเป็นคาเฟ่แล้วก็เป็นเหมือนที่ถ่ายรูปเล่นนะครับขอไปดู ดูน้ำดิ เขียวมรกต ตรงนี้จะเป็นด้านคาเฟ่แล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นคาเฟ่น้ำพุ บอกเลยว่าค่าเข้าแปดสิบบาทไม่กินก็ได้ หมายถึงว่าไม่กิน
ไม่กินอะไร
<laughs> ไม่กินน้ำไม่กินอะไรก็ได้จะมาถ่ายรูปเฉยๆก็ได้นะครับ คือเหมือนจะเล็กนะ แต่จะบอกว่าใหญ่มาก เดี๋ยวให้ดูโซนแรกของเขา เขาก็จะมี
มันก้างขาง
ใช่ มันกว้างขวางมาก ก็จะมีป้ายบอกว่าเดินไปทางนี้
และโซนนี้ก็จะเป็นโซนแรกนะครับ บอกเลยว่าสวยมากแล้วก็ร่มรื่นมากเหมือนสวนในวรรณคดีเลยนะครับ น้ำนี่ใสเขียวมรกตเลยนะครับ ส่วนด้านขวาที่เป็นตัวบ้านนะครับ ตรงนี้จะเป็น อ่า คาเฟ่นะครับ ซึ่งเดี๋ยวทางออกเนี่ยเราก็ต้องเดินวนออกมา ซึ่งแน่นอนครับว่าทางไกลต้องเหนื่อยต้องร้อน ก็ต้องมีแวะซื้อของ สงสัยเป็นกุศโลบายการขาย
อ่า แล้วเขาก็จะมีชื่อถ้ำใช่ไหมคุณ
ใช่นั่นไง
นี่ อันนี้คือช่องเขาทะเลหมอก
นู่นนู่น ข้างบน
อ๋อ ถ้ำ
พระเศรษฐ
พระเศรษฐี
ี
โอเค แสดงว่าพระรวยมาก
พระเป็นเศรษฐี
อ๋อ
ไม่ใช่เราไม่ใช่
นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นช่องหมอก คือจะบอกว่าข้างในนี่คือเย็นมาก
เย็นเย็น
ชุ่มชื้น เย็นสบายมากเลย
มีหมอก
นี่ นี่พระเศรษฐี ตามไปครับ นี่ก็ signature ของเขา อันนี้คือช่องเขาหมอก
ตรงนี้
นี่ โอ้โห ดูหมอกสิครับ สวยจัดจัดงอพรีเซนเตอร์
เต๋อไหน
ดูครับ เดินออกมาครับ อ๋อ เดินท่ามกลางแสงหมอก จะบอกว่าเวลาไฟส่องนะ แบบนี้เนี่ยมัน นี่นี่เขาจะมีหมอกเทียมแบบนี้ ก็คือเย็นมาก อยู่นานๆนี่เปียกชุ่มได้เลยนะครับ อยู่นานๆนี่ เป็นในนี่ได้เลยนะครับ
เป็นหวัด
<laughs> เป็นโรคปอดบวม <laughs> อย่าไปยืนนานนะครับตรงนี้ ครับแล้วเขาก็จะออกมาจากโซนชุ่มชื่นมันก็จะมีหลายโซนโซนร้อนก็มี มันก็จะเป็นถ้ำฟูดออกมา อันนี้ก็เริ่มจะเป็นโซนร้อนแล้วจริงๆแล้วลูกศรไปทางสีเขียว
แต่เราจะไม่
เราก็จะแวะตรงนี้ก็ได้นี่เดี๋ยวให้ดูน้ำตก อืม เป็นอีกมุมที่ถ่ายรูปน่ารักน่ารัก
ที่เราเดินมันก็ออกตรงนู้นเนาะ
ใช่ครับอ่ะ เดี๋ยวตามมาทางนี้ครับตรงนี้ตรงที่สวย เป็นช่วงอะไร แสดง เหมาะกับคู่รักมากครับมุมนี้
ว้า วหัวจัง
ไปถ่ายรูป พูดถึงว่าเหมาะกับคู่รัก ขอตัวไปถ่ายรูปแป๊บหนึ่งนะ
ตอนนี้เป็นเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีไปกันต่อ
ไปครับผม จะไปดูโซน อันนี้ก็เป็นโซนน้ำยังไม่หมดนะต่อจากคาเฟ่
ไปทางไหนอะ
เขาบอกให้ไปตามลูกศรนี่ลูกศร ดูดิ
ระหว่างนี้นะครับ เราก็จะเดินชม สวนแล้วก็บรรยากาศนะครับของที่นี่ไปเรื่อยๆนะครับ ตามลูกศรสีเขียวไปแล้วก็จะไปพบกับ แลนด์มาร์คที่สามนะครับ เราไปดูกันเลยว่าแลนด์มาร์คที่สามนี่จะเป็นที่ไหนนะครับ
นี่ เขาก็จะมีให้ดูชื่อถ้ำ โอ้มีสายรุ้งด้วยดู
เข้าไปไหม
อันนี้ก็จะคือถ้ำเขาครับ
สุเมรุด้วย
เดินเข้าไปได้นะ มีคนออกมาอยู่
รอสักครู่
รอสักครู่นะครับ
จะเข้าไปเหรอ
มันไม่ได้เข้าไปดู
อ่าเข้าไป เข้าไปไปกันต่อ <laughs> ว้ายเปียก
บอกว่าเปียกแล้วครับระวังด้วย
ว้าว
โอ้
ว้าว
ข้างในพื้นมันก็จะเป็นน้ำเนี่ยมาดูเป็นน้ำ แล้วก็เดินเดิน
มีน้ำรั่วด้วยนะครับต้องซ่อมหน่อยนะครับมันรั่ว
ซ่อมอะไรแล้วว่าทำน้ำพุครับแหม ดูที่รักผมก็เป็นคนตลกแหละ
สำหรับแลนด์มาร์คนี้นะครับ เวลาเดินผ่านนี่ตกจริงเปียกจริงนะครับ ขอบอก
พูดดูตรงนี้ดิครับ
ว้า
ว้าว ไหนลองสิ
วสิอะไร อะไรสิ
ถ่ายแล้วเราอยู่ในน้ำตก
เราเข้ามาในน้ำตก
ครับผมไม่มีอะไรมาก
ง่วยออกเลย
ทางนี้คือทางออกเลยนะครับ
เรามาผิดทางแล้ว
โอเคเดี๋ยวพาไปดูโซนที่มันเย็นร้อนๆบ้างนะ
ร้อนร้อน
โอเค
แบบทางเก่า นี่
ชวบ ครับผม และเราก็จะมาในโซนที่ไม่เปียกไม่ชื้นไม่ร้อน เอ้ยร้อน
ร้อนสิ
ครับ มันก็จะเป็นทางอ๋อดูที่เป็นทางไม้ไผ่ว้าไงอย่างสวยงามตามท้องร่อง
หรือว่าข้างๆข้างๆ ข้างๆนี่คือบรรยากาศ ถ่ายลงถ่ายรูป ข้างนี้เป็นสวนดอกไม้
ก็เริ่มค่อนข้างจะเยอะแล้ว เขาก็จะมีห้องนงห้องน้ำ แวะให้เป็นจุดๆเรื่อยๆนะ นี่ก็สามารถขึ้นไปแวะ ตรงนี้มันจะเป็นเหมือนบันไดสวรรค์ใช่
บันไดสวรรค์
แต่ว่าคนน่ากลัวเลย <laughs> เข้าไปแล้วมันจะแบบว่า ขึ้นได้ทีละสองคน
สั่นมาก
สั่นมาก อ่าเนี่ย ลูกศรก็ก็ให้เลี้ยวมาทางนี้ปื๊ด
บันไดสเวล
ผ่านบันไดสวรรค์ แต่ถ้าไปสุดนู่นมันก็จะมีทางแกะนะครับ ผมให้ดูคร่าวๆแล้วกัน เขาจะมีให้อาหารกงอาหารแกะด้วย
คุณ
นะจ๊ะ ฮะ
แล้วฟาร์มแพะมีไหมคะ
ฟาร์มแคะ
<laughs>
ฟาร์มแคะไม่มีแต่ถ้าฟาร์มรักอะไร
ว้าว
พอแล้วครับเลิกเล่น นี่ครับ บันไดสวรรค์เห็นไหม
โอ้ยถ่ายตรงนู้นสิ
<laughs> นี่ครับ ขึ้นไป
น่ากลัวมาก
สั่นนะ ใครกลัวความสูงนี่ต้องระวัง และ ทางป้ายมันก็ได้พามาถึงโซนเปียกชื้นอีกแล้ว อันนี้จะออกสไตล์จีนๆอยู่นาน นานหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่เราอยู่นานแล้วตอนนี้
นั้น นาน
<laughs> เนี่ยก็มีประตู ประตูไม้โบราณโบราณเก่าๆ ถ่ายรูปแบบว่าอาร์ตอาร์ตคลาสสิก
แบบ จิกูจิกูเลย
เนี่ยลองนางแบบลงไปยืนดูดิ เนี่ย เราจะถ่ายรูปแบบ อาร์ตอาร์ตนะครับ ใครหน้าจีนๆหน่อยก็เหมาะสมดี หยอก เนี่ยเขาก็จะมีเหมือนโคมโคมแดง เขาเขียนว่าอะไรนะ มาตะคาเฟ่
อุ้ยญี่ปุ่น
ไอ้ญี่ปุ่นเหรอครับ อันนี้
จีนตรงไหน
อ๋อ ผมพูดผิดขอโทษที มันจะเป็นสไตล์ญี่ปุ่น ญี่ปุ่น
เยี่ยม
เนี่ย ญี่ปุ่น ญี่ปุ่น
มาตาคาเฟ่ เอ้ย
นี่ แล้วก็ผ่าน
น้องแปะ
น้องเพล
น้องแพะ
ลงไปให้หันได้
ยี่สิบบาท
ใช่ ค่าอาหารยี่สิบบาทเขา
อุ้ยนี่เขาอุ้มอ่ะ
อุ้มได้เลยนะ ไม่รู้เห็นกันหรือเปล่านะครับ มันจะมีอุ้มถ่ายรูปได้ ตรงนี้ขายอาหาร แล้วก็ไปกันต่อกับทางนี้
ไปกันต่อ
ครับถ้าเราเดินตามทางสวนญี่ปุ่นมาเรื่อยๆนะครับ จะไปเจอกับแลนด์มาร์คที่สี่ แต่พอดีว่าพวกเราไม่ได้ถ่ายคลิปวิดีโอให้ดู แต่เดี๋ยวจะขึ้นภาพให้ดูคร่าวๆนะครับ
ดูครับคนเยอะมากนักท่องเที่ยว ขนาดวันนี้วันธรรมดาเนี่ย จะเข้าตรงนู้นเหรอ
เอาไหม
เป็นเหมือนกันหรือเปล่า
มันออกเอามันออกมา มันมีของเล่นด้วย
มีโซนของเล่นด้วยนะคะ เมื่อกี้ไม่ได้ไป เพิ่งจะเห็น
เนี่ยญี่ปุ่น
สไตล์ญี่ปุ่นของจริง
ญี่ปุ่นญี่ปุ่น
เขาตกแต่ง สวยงามมากเลย ไป
เฮ้ย
ไปเดี๋ยวตรงนี้
เฮ้ยนี่ไง
อ๋อ
ได้ด้วยอ่ะ
อ๋อมีขึ้นไปดูวิวด้วยนะครับ
เฮ้ยเรามันเราเข้าทางนี้ปะ
ตรงนี้ก็ถ่ายสวยมากเลย
เนี่ย
สงสัยจะขึ้นไปดูไหมล่ะ
ที่เราไม่ได้มาทางนี้หรอ
งั้นเดี๋ยวขอตัว มีคนเรียกร้องอยากขึ้นไปดู
นิดนึง
ไป
และนี่ก็คือตัวอย่างเล็กๆน้อยๆนะครับ บอกเลยสวยมากต้องแวะนะครับที่นี่ห้ามพลาด
ทางนี้เมื่อกี้เราไม่ได้เดินนะครับ เราจะเข้าไปเดินดูโอ้นี่ เป็นสะพานเยียปวด ผ่านทานน้ำไหล ใสเย็นเห็นตัวปลา
ไม่ได้มา
โอ้ยถ่ายรูปสวยเนี่ย ตรงนี้ไม่ได้เดินมาเนี่ย แนะนำว่าเดินตามลูกศร พอดีว่าไปแวะถ่ายรูปแล้วก็หาลูกศรไม่เจอ ก็เลยไม่ได้เข้ามาโซนนี้นะครับ นี่ครับ นี่ชื่อคาเฟ่ครับ แดนเทวดา ก็จะออกมาโซน ที่เป็นโซนร้อน มีดอกมงดอกไม้แล้วก็ผ่านสวนกระต่าย
โอ้ยมันมีนกด้วยคุณ
มีนกด้วย อ๋อ มีนกด้วยแล้วก็มีไก่ ไก่เหมือนไก่ในเกมเลย น่ารักน่ารัก ผมว่าจะปล่อยโอเพนเลยนะ นี่นะ แล้วก็ขายอาหารกระต่าย ถ่ายรูปได้ ยี่สิบบาท
เออดูมันเดิน
<laughs> น้องน่ารักมากเลยครับ ดูดู เหมือนไก่ในเกมเลยอ่ะ
เฮ้ยดูมันปีกเล็กอะ
โอ้ยน่ารักน่ารัก นี่นะครับ โซนกระต่าย <laughs> ก็ตรงนี้จะเป็น ลานทุ่งดอกไม้นะครับ ทุ่งดอกไม้ แล้วก็ อันนั้นไอประตูสวรรค์ ไกลๆนู่นเป็นผา เดี๋ยวพาไปดู
และนี่ก็คือตัวอย่างหน้าผานะครับ มีสไลเดอร์ มีมุมถ่ายวิวสวนดอกไม้ แล้วก็มีที่น่ารักมากมาย
ตกนั้นเป็นสีเขียวอ่ะ
ใช่เขาใส่น้ำนี่ครับโอ้ตรงนี้แลนด์มาร์คสวยมาก ถ่ายเหมาะกับคู่รักมากๆ เดี๋ยวเราจะกลับไปขึ้น มีคนอยากขึ้นไปข้างบน แต่หาทางขึ้นไม่เจอนะครับ มันน่าจะเป็นทางเข้าถ้ำเมื่อกี้ ผีเสื้อ ว้าบินไปแล้ว ไม้พงไม้ไผ่สไตล์เยียบว่ะ
Goodbye.